ชีวิตของพวกเรานั้น เมื่อพวกเราได้เกิดมาเป็นคนได้เกิดมาเป็นมนุษย์ อย่าปล่อยให้วันเวลา เปล่าประโยชน์ไป ไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมาเลย บางคนนั้น ตื่นเช้ามา ทำสำรับกับข้าวกินข้าวกินปลาไปทำไร่ไถนา หรือไปทำงานทำธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ บางครั้ง ปล่อยโอกาสดีๆ เพราะเราไม่รู้ว่า เราจะยังมีโอกาส ที่จะอยู่บนโลกใบนี้ อีกนานสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ขออยากจะเตือนพวกเราทุกคนว่า อย่าปล่อยให้วันเวลานั้น มันสูญเปล่า โดยไม่ได้ประโยชน์อะไรขึ้นมา เมื่อเราเป็นชาวพุทธ ก็ขอให้พวกเรานั้น จงพยายาม ยึดมั่น ในคำสั่งคำสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอให้พวกเราทั้งหลาย จงพยายาม แสวงหาบุญกุศล เข้าใส่ไว้ในจิตในใจ ของพวกเราไว้ ในแต่ละวัน ในแต่ละวันนั้น ตื่นเช้ามาให้เรานึกถึงพระ จับภาพพระเป็นอารมณ์ จะจับภาพเป็นหลวงพ่อพุทธชินราชหลวงพ่อพระพุทธโสธร หรือหลวงพ่อรูปหนึ่งรูปใดก็ได้ หรือเรานับถือ ครูบาอาจารย์องค์หนึ่งองค์ใด ก็ขอให้พวกเรานั้น จงพยายาม นึกถึงภาพครูบาอาจารย์ของเราไว้ เพื่อเป็นพุทธานุสติและสังฆานุสติ ให้กับตัวเราเอง การที่เรานั้น ตื่นเช้ามาได้ทำความดี เช่นได้ใส่บาตร ได้ให้อาหารแก่พระภิกษุสงฆ์ ตลอดจนได้สวดมนต์ นั่งกรรมฐานภาวนา เพื่อให้ใจสงบเพียงเล็กน้อย หรือมากน้อยไม่สำคัญ เสร็จแล้วเราค่อยไปทำการทำงาน ตอนเย็นถ้ามีเวลาว่าง ก็ให้เราสวดมนต์สักนิดหนึ่ง แล้วก็นั่งภาวนาสักนิดหนึ่ง ก่อนจะนอนก็จับภาพพระเป็นอารมณ์ เพื่อให้ ใจของเรานั้น ได้คุ้นเคย กับการสวดมนต์ กับการเจริญกรรมฐานภาวนา เราอย่าปล่อยให้วันเวลาสูญเปล่า วันหนึ่งนั้น เวลา จะมีค่ามหาศาล ถ้าเรารู้จักใช้เวลา ให้เกิดประโยชน์ขึ้นมา แต่เวลาจะไม่มีค่ามหาศาลนั้น คือเราปล่อยปละละเลยไปวันหนึ่งวันหนึ่ง โดยไม่สนใจ ที่จะสร้างคุณงามความดี ให้เกิดขึ้นมา ในเมื่อเราได้เกิดเป็นคนได้เกิดเป็นมนุษย์ เราสามารถที่จะกระทำความดี ได้ทุกวัน อยู่ที่ว่าเรานั้น จะยอม ที่จะทำดี เพื่อไม่ให้วันเวลานั้น มันเปล่าประโยชน์ไปอย่างไร้ค่า